เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Grand Piece Online ซึ่งวันนี้พี่จะมาทำการทดลองว่าผลผีอ่ะผล Horo Horo เนี่ยมันสามารถใช้ bug ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเขาจะแก้แล้ว ซึ่งการอัพ stat ของพี่ก็จะเอา อืม นี่ stamina เจ็ดร้อย Devil Fruit ห้าสิบห้าพี่จะเอาแค่สามารถแยกร่างอย่างเงี้ยมาได้แยกร่างเป็นวิญญาณแบบนี้ได้เฉยๆแค่นั้นพอ จะเอาไปทุ่มกับพวก stamina กับดาบห้าร้อยแล้วก็โลโคจิกิยี่สิบประมาณนี้นะโอเค แล้วก็ดันที่เราจะเลือกก็น่าจะเป็นดันโคลอสเซียมโอเค let's go
One hour later.
โอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าเข้าไปห้อง dungeon ยังไงพี่ก็จะสอนเลยแล้วกันนะ อย่างแรกเลยก็คือไปที่ Play แล้วก็ Universe Hub ประมาณนี้รอสักครู่หนึ่ง โอเค พอเข้ามารอมันโหลดแป๊บนึงนะโอเคประมาณนี้ถ้าเกิดน้องมีเพื่อนหรือว่ามีตี้ที่อยากจะไปด้วยน้องก็พิมพ์ชื่อเพื่อนแล้วก็ invite party อะไรได้เลยแล้วก็นี่เห็นไหมสีส้มๆ Dungeon Mode กดเข้าไปเลย ประมาณนี้รอสักแป๊บหนึ่ง โอเคเราก็เข้ามาตรง dungeon แล้วเราก็มาสุ่มเลยว่าเราจะได้คอลอสเซียมหรือเปล่า รอ ไอ้ซึ่งไอ้ผล Horo Horo นี่พี่ก็ว่ามันน่าจะโดนปรับแล้วล่ะเฮ้ยโอ้โหคอลอสเซียมเป็นไงทีเดียวเท่านั้นโอ้โห ทีเดียวเท่านั้น โอเค ขึ้นไปก่อนเลย โอเคเราขึ้นบนแล้วก็ใช้โซเลย โอ้โหมืดตึ๊บ อืมโอเคประมาณนี้ มืดมากมืดมากต้องใช้ฮาคิ ซึ่งพี่ขนาดพี่ อัพ stamina มาเยอะแล้วเนี่ยมันยัง ดู ลดเร็วมาก ปกติอะเวลา bug อะ wave สามอะ stamina จะไม่ลดเลยเรามาลองดูว่า wave สาม stamina มันจะลดหรือเปล่าแต่พี่ว่ามันน่าจะน่าจะ bug ไม่ติดแล้วล่ะ คนที่กินผลแสงผล อะไรรีมาใช้ Horo Horo นี่ก็ sad กันตามๆกันเลยนะ อุตส่าห์รีมาแต่ก็โดนซะอย่างนี้ เรียบร้อยพี่ว่าแม่งไม่ไม่ work เลยเห็นไหม wave สามแล้วมันไม่ bug แล้ว จบแล้วครับ โอ้ยโดนดึงกลับโอ้ล่วงเฉย ล่วงได้ไง เอ้าล่วงได้ไงวะ อยู่ดีๆก็ล่วงอยากรู้ว่ามันจะไปได้ถึง wave ไหนโอเคโหแล้ว cooldown นานมากแป๊บหนึ่งนะ แต่คร่าวๆก็ดูเหมือนว่ามันจะใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า stamina มันลดเร็วมากโอเค wave สี่ละ อยากรู้ว่าบอสเนี่ยมันจะ ตีเราได้หรือเปล่า มาย่างเร็วๆโอ้โหมานาลดโอ้ดูมานา เออ มาเร็ว ได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่นะเนี่ย ยังใช้ลงดันได้อยู่โอเคถึงเวฟบอสแล้วมาดูกันซิว่า มันจะตีเราหรือเปล่ามันจะตีร่างจริงหรือจะตีร่างปลอมโอเค บอสมายัง โอเคมาแล้ว โอ้บอสแสง โอ้มันยังตีวิญญาณอยู่แต่แบบโอ้โหสู้ยากบอสแสงอ่ะ มัน warp ไป warp มา จบเลย อย่างนี้จบละ โอ้ถ้าเจอบอสแสงก็จบเลยอย่างเงี้ย โอเคได้อยู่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  เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยได้อยู่เนี่ย ได้อยู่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  โอ้ยโดนดึงกลับ what the fuck ชิบหายแล้ว ต้องไปตีจริงๆแล้ว โอ้กันก่อน โอ้โห เฮ้ยเบกัดอ่า โอเค ยังถือว่าโอเคอยู่ยังได้อยู่ ไม่น่าเกลียด ก็ถือว่ายังยังเอามาลงดันได้อยู่นะเนี่ยผล Horo Horo อะ เพราะว่าบอสมันไม่ได้เล็งเราอะเนี่ย เห็นทางแอดบอกว่าบอสมันจะมาเล็งตัวร่างจริงไม่ใช่เหรอ ไม่เล็งนี่ ขี้ตัวนี่หว่า ดีนะเป็นด่านคอลอสเซียมถ้าเป็นด่านอื่นมันจะแบบไกลมาก เรียบร้อยเข้าล่าง กลับเข้าล่างโอ้จบเลย โอเคเดี๋ยวพี่จะกอคลิปเลยแล้วกันดูที่ว่ามันมันจะไปได้ถึงเวฟไหน What the fuck เจอบอส เจอบอส แล้วมันตีเข้าตัวแล้วมันไอ้นี่ได้ไงวะ เออ เออไม่ไหวแล้วเอ้ยโหมันตีได้ไงอะ เออ สรุปโอ้โหสุดยอดเลยเอาง่ายๆมัน มันเหมือนจะลงได้แต่มันก็ไม่ได้อะ หรือว่าพี่ลงหรือว่าพี่กากวะถ้าใครลงได้ก็คอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะว่ามันยังลงได้อยู่แต่พี่ว่ามันไม่ work เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนมันไอ้นี่ไงมัน bug ได้ไง mana stamina มันไม่ลด ทำไมตอนนี้รู้สึกว่าบอสมันตีเราได้แล้วอะ โอ้โหจบเลยผล Horo Horo มัน bug ไม่ได้แล้วโอเคแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้ว เราก็ ต้องจากกันแล้วล่ะผล Horo Horo เฮ้อเจอกัน ลาก่อน แปะ ลาก่อน เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ อืมกิน อ่ะรอสามนาทีกิน อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว เอื้อ โอเค ประมาณนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าใครที่กำลังสงสัยว่ามันหายบั๊กหรือยังหรือยังไม่หายก็เนี่ยแหละคลิปนี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
死んでいる。